นางงาม งามจ๋า งามคะ นางงามสวยจังเลยค่ะ สวยจังเลย นางงามคะ งาม โอ้ย จะสะอาดไปถึงไหนคะ นางงามคะ นางงาม คนอื่นเขามีตู้เสื้อผ้าไว้ใส่เสื้อผ้า แต่ผมซื้อตู้เสื้อผ้ามา เพื่อเป็นที่นอนของลูกสาวนะครับ กัดจนบี้หมดแล้ว หมดไปแล้วหนึ่งตู้นะครับ อันนี้ตู้ใหม่ กำลังจะพังอีกแหละ เอาไว้ให้เขานอน เขาชอบนอนข้างบน ลูกสาวใครว่ามันสวยจังว่า โอ้ย กัดพังหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวก็ได้ซื้อใหม่ค่ะ ใครซื้อให้เนาะ